สวัสดีค่ะ
ให้เราวอร์ม ให้เราวอร์ม
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกโดนใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะความอยากมี บัดนี้ลานมากราบย่าแล้วความหวังเกิดแล้วไม่สิ้น ตบหน้าจูบดินเบื้อง ย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพธิ์อาจคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชนใครไหว้ใครบน ได้ดังอธิษฐานสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็น ย่าตระหานจะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยันจะอยู่อีสาน เป็นหลาน ย่า โม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นย่าตระหานจะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน น เป็นหลานย่าโม
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอเชิญคณะกรรมการค่ะ พูดอะไรกับน้องมิกิค่ะ
น้องมิกินะครับผมโอ้โหแฟนคลับเยอะด้วยนะฮะ ไม่กล้าคอมเมนต์อะไรเยอะเลยนะฮะ เป็นโชคดีมากสำหรับช่วงแรกนะครับผมที่น้องขึ้นมาตอนนั้นที่แบบว่าดนตรีหายไป บอกได้เลยว่าเสียงสวยมาก ตอนนี้แบบว่าขึ้นมาท่อนแรกสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ ตอนแรกคิดว่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าอาจจะปล่อยแบบว่าร้องสดไม่มีดนตรีด้วยซ้ำนะครับผมแต่อ๋อเป็นข้อผิดพลาด ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับเราแต่เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม เสียงดีมากนะครับผมเทคนิคดีมากๆ เก็บรายละเอียดดีนะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือระวังเรื่องของการร้อง layback คือการร้องยืดคำ เพื่อที่แบบว่าบางทีเราอาจจะแบบเป็นใช้เป็นเทคนิคในการที่แบบว่าเก็บ คะแนนในช่วงแบบว่าโชว์ของเนื้อเสียงของเราอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าบางทีปุ๊บเราร้อง layback เกินไปร้องดึงยืดจังหวะเกินไปปุ๊บมันจะเป็นจัง ทำให้เรานั้นหายใจไม่ทัน และทีนี้จะไม่ลงจังหวะ สำหรับท่อนต่อไป อยากให้ลองไปดูตรงนี้นิดนึงนะกันนะครับผมแต่โดยรวมดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะและถัดไปนะคะผู้เข้าประกวด